นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาช่วงนี้เป็นช่วงเขาไม่ป่ามันพี่น้องนี่ครับ อืม โอ้ยคำเรียก <laughs> ไปเข็งเลยเนี่ย อืม มันนี่เลย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนเนาะครับมาพบมาพอกับจ่าชาติทุ่งกุลา channal เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้คืออยากให้พี่น้องต้ม ส้มปลาดุกนาเด้อพี่น้องเนาะโอ้ยแซ่บๆเลยพี่น้องเนี่ย ตัวปลาดุกไหมคักขนาดเลยพี่น้องเนี่ย ครับพี่น้องเป็นเจียวเจียวปลาแดกเลยพี่น้องเด้อเด้อเป็นโตเลยพี่น้อง แล้วก็มีที่เด็ดนะครับนี่ ปิ้งปลาเข็งพี่น้องนี่ปิ้งปลาเข็งนี่เอาแซ่บๆกันเลยนี่ปลาเข็งมันเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาช่วงนี้เป็นช่วงเขาไม่ป่ามันพี่น้องนี่ครับข้าวเหนียวอ่อนๆเลยนี่ เออ เอา หาหม่องตั้งมาเด้อพี่น้องเด้อเอาตั้งมาทางนี้แล้วเอา มา มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆกันนะครับบัดนี้ อืมเจียวปลาแดกคนกันเลย อืม โอ้ยคำเรียก <laughs> โอ้เสียบ ปลาเข็งเลยเนี่ย อืม มันนี่เลย มีสมน้ำสมงัว โอ้มีแห้งคอ ปลาดุกนา คัก คักเลยเหรอพี่น้องเอ้ย อืม อืม ฮ้อน ยังยัง ยังบ่เข็ดได้เนี่ย ต้มใส่มะขาม ขามดิบ ใส่ข่าอ่อน อืมหวาน มันครับ อืมอืม มาสดหอนนำกันพี่น้อง ตัวพอดีกินเลย ครับ ปลาเข็งกับมันมันเลยพี่น้องเนอะมันดีเลย มันหยาบๆอยู่ หัดปากหัดข้างบ่ล่ะฮะ <laughs> ท่าตะเกีย ตึงทั้งเจ็ดมัน มันครับ ก็มีแต่แน่เสียบๆพี่น้องเลย ตำราผู้เฒ่าก็ยังคือเก่า เขาไม่ป่ามัน หอดฤดูเก็บเกี่ยวเขานี่แม่นเลยล่ะ หนูกับมันปลากับมัน เขาหนาหนาวพี่น้อง โอ้คักอยู่ อืม อืม ไปโอนกันมาอีกแล้ว ที่เด็ดเทือนอุ้ย สมใบตอง สมใบตอง อืมอืม ถ้าเจ้านี่แซ่บ อืม คนมาหัวปลาดุกเยอะไปถึงแล้วมันเอาเหงือกมันแสบมา อืม อืม ปลามัน ปลาดุกนาคือปลาดุกธรรมชาติครับพี่น้อง อยู่มันอยู่น้ำไห่น้ำหน้าเนาะ เอ่ออยู่ทางภาคอีสานก็สิเป็นไห่นาแล้วก็มีสระ เพิ่นว่ามันหอดย่าม จะมาขามนี่ออกเป็นย่ามเหมือนกันนี่พี่น้อง ขามดิบ อืม นี่แหละก็เลยเป็นที่มาของ อาหารตามฤดูกาลเพิ่นว่า กินอย่างไรก็บ่เปิด ปลาดุก อืม ของสดเนาะ ลูกน้องกับพ่อลูกน้อง ผมใส่ขาอ่อนไว้พี่น้องเนี่ยขาอ่อน ดูสุนิ้ว <laughs> อืม ผู้เป็นสังเกต มันมาโอ้ย เขาคือว่าปั่นดีๆแน่มันว่า โอ้ยอยู่อาญาอยู่มันว่า อืม บ่ได้หากินมาง่ายได้พี่น้องเนี่ย ถ้าไม่ถึงยาม <laughs> บ่แม่นยามรปภเลยพี่น้อง เอามีแห้ง บ่ผิดหวังอีหลี ต้มมันได้กระแสมันนั่น ปลาเข็งกับมัน ตัวหน่อยอยู่แต่มันพี่น้องเลย คัก ครับตำบักหุ่งนี่คักเลยเนี่ยอยู่หน้าเนี่ย อืม อืม เสียบสนิวเด้อ <laughs> อืม เอานี่ปลาแดกตัวเพื่อนเลยพี่น้อง ปลาแดกปลาเค็งหน่อย ใส่ผักอีตู ใส่หัวหอมใส่ต้นหอม ความหอมมันต้องบอกถึง อืม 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 เรียบร้อยครับพี่น้อง ครับ กะจ่าชาติเอาเมนูนะครับเมนูบ้านๆนะครับเมนูปลาดุกปลาดุกนาเนาะพี่น้องเนาะ ครับปิ้งปลาเข็งครับสมงัวเอามาฝากพี่ฝากน้องแซ่บๆไปนำกันเนาะครับบรรยากาศ ช่วงสวยๆอย่างในวันหยุดด้วยพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ครับพี่น้องก็เดี๋ยว ช่วงเที่ยงก็สิไปทางจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ เอานะครับก็สำหรับมื้อนี้สิฝากพี่น้อง คันผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าชาติด้วยนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆนะครับสวัสดีครับ